มันบกติดเลยวะมันจะยูนี่กันบอมันจะปูยูนี่กันบหอปกติมันจะเป็นคาร์บเป็นบอรู้สึกเย็นเย็นมากของรู้สึกจังใดเย็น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 ห้องบอห้องแห้งบอบวตัวได้บวตัวเออแล้วก็บบตัวคนที่เบืองเด้อตัว่านรู้สึกจังใดนุ่มนุ่มแล้วก็จะได้อีกหอมโอเคทุกคนแล้ว้เราไปก็ได้มอหอบนเข็มข้องเลยทุกคนเด้ออันนี้จะเป็นถ้ายาไปนั่นก็จะเป็นน้ำข้องนะทุกคนเนาะ เป็นน้ำข้อแล้วก็ฟังแ้นจะเป็นฟังไทยเด้อนี่ทุกคนจะมี่วนยางบนนี้อันนี้น่าจะเป็นบูตตอนกลางวันแหลตะตอนก่อนกอตอนสู้อะลรทุกคนน่าจะเป็นบูตตอนสว,ว้ตอนเรียวแปมืดแล้วน่าจะเป็นก็จะปิดแล้วจะเป็นคนยางแต่บูตนี้นนคือค,อนค,นคนนนนืนนะทุกคนเด้อนั่นก็จะค่ายแนวกลิ่นล่จางในเมรจะเป็นตะลุยกิ่นนะทุกคนเนี่ยแนวกินล่ทางนี้ทุกคนทางนี้ก็จะมีมึงแม่ผู้คนบั Buddha ้ล่ายนะทุกคนเนาะแหมฮงแหมอมรินนะทุกคนเนาะแหมก็จะเปิดใหม่ A Mer N A Mer N งามใหญ่ดีนี่ทางนี้ก็จะย่างได้คือกันทุกคนเสน้นนี้ถ้าขี่รถขี่ทีทางนี้บ่ได้เทุกคนเราจะขี่รถล้อมมาทางนี้เด้อโอเคนะทุกคนมาพามาเบิงบ้งบนนี้ก่อนไม่มาท้ายรีบอยู่มาบางคนอาจจะบริมาเคยมาย่างเลาะลินนะ้นเนาะทุกคนเนาะแค่นี้ไม่ก็เลยมาท้ายทุกคนได้เบิ่งนลักันเด้อควมปอดไผ่สูงเจ้าหน้าที่ก็จะอยู่ยามเฝ้าเบิ่งความปลอดไผย ก็จะประมาณนี้ก็จะน่นจะล่อยกระโถงย่อห้าทุกคนนี่เป็นไฟมีเหือบไฟ้ยัางพร้อมทุกคนอยากเบิงบอกทุกคนอยากเบิงบอกไปภาพไปเบิงไปใจนึงก็อยากผ่าทั้งผู้สูงไปหลอกเบิงอันเลยกระทงใจนึงก็อยากไปลอกกินทุกคนหอมมากอาห้างก็จะเอาไข่ฟงฮอพีพี่เนี่น่นุ่มๆมันก็จะซื้อกินนั่งกินชิวๆเป็นแบบกันเองสบายๆทุกคนเนาะ แต่ว่าพ่อทุกคนว่าว่าหากัาหากซาหักซาขี้เหยื่อลำกันเลยเลอทีมขี้เหยื่อบดทีมขี้เหยื่อสายไล่ทุกคนเนะาะหักซาลงซอยๆกันก <g ül> <g ül> ็ประมาณนี้มูเม่นะ่าจะอยู่รูมเลยทุกคนก็จะปล่อยกระทงแต่ว่าตอนนี้เลี้ยวบนกระ,งระทงโบเห็นเนาะเลี้ยวบนก็จะคายกระ,งระทงโบเห็นถ้าเห็นไม่กระจายซื้อแล้วก็ลอยกระทงแล้วนะทุกคนเนะราเท่าโบเห็นกับโบป็้นย่างเนาะทุกคนเนาะ เรอเพื่นแต่บนนี้ยักมืดเนี่ยเดี๋ยวไปบนแจงหนึ่งเมยจ้ะแจ้งสินค้าของเมย์นะทุกคนนะทุกคนเนาะอันนี้ว่าเป็นทุ่งมันเดินอันนี้เป็นทุ่งเมยเอาไซมมาเห็นเฮ็นเลยก็เลยเอาไซม์มาแต่แจ้งพยายามมีเสี้ยงเพลงอาหยางติลิกสิตเดี๋ยวข้อยางเรื่อยๆก่อนแม่เาจะมาห้า่งสาสบายดีข้อสัมผัส์ยังในหนึ่งในบอโบด้วยซัมผัส์ยังเหล่าทุกคนจะมาแจ้งมาแทม นี่อมีสินค้าไหมเปผยสินค้าเงยเองเขาถาซื้อได้น้องซื้ออย่างซื้อเบย์เบย์น้องดีเจียเจียจักปีแล้วสิบหกสิบกนี้เด็กสิบเจ็ดสิบเจ็ดแล้วทุกคนเราก็ยังกำลังน้อยเศร้าขึ้นใหม่ทุกคนทุกคนเนาะเขาได้แล้วเขาได้แล้วผู้แจกอ่าแสดงบนจุดนี้เขาบ่มีนนามนาลาเมย์อยากให้ลองสักครับแล้วทุกคนเนาะเป็นอย่างได้ให้น้องมาลองอันนี้เป็นโลซันของแบรนด์เอ็นเคลียร์เดิมเล้วทุาลองไซได้บอ โอเคนะทุกคนนี่เดี๋ยวจะลองใส่แล้วกันประมาณนี้แล้วทุกคนเนาะให้เบื้องเนื้อเลยเบื้องว่าคุมรู้สึกจังไหนเย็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 นห้องบอห้องแห้งบ่บัวตัว๋วได้บัตว,บต,วบตัวเออแล้วก็บบัวตั๋วคนที่เบือ้องเด้อห้ามตั๋วห้องแท้ห้องแทโนเป็นคนใส่สวัดสด์นดเคศวัณณเคโอ้โยลูกค้าสวัณณ์นเคเตรียมเด้อไอ้ลูกค้าสวัณณ์นเคลองเอง รู้สึกว่าทางไงบ่ลูกไงบอแล้เขาเออเอดเออเออไดไซโครมุนแห่งบ่บ<อ>่ไ<อ>ด้ใส่ครมุนแห่งเลยทุกคน่าค่อยเบาๆเลยทุกคนเด้อนี่เฮ้ยหอมบ่เฮ้ยก็หอมแห่งคือกัน<อ>ทุกคนให้บ่เมื่อกี้ใส่จะนด้นเดียวมันบอระ่า,ะท,าทุกคนขอน,นี้อา่าเด้อน้องรู้สึกมักอยู่บ่ <laughs> บอตัวแร่บอไดทแรทุกคนอันนี้เขาซุ่มเขาย่างมาแล้วก็แบบคลิปเลียวอีลี่บอไดนัทยังได้ดดดดทุกคนเพราะว่าบออยากบออยากให้เป็นคลิปนัหรือว่าตัวผู้ใดนะะไออยากให้แบบแล้วรู้สึกแล้วแห้งในตัวบออ่ะลองสัมผัสเอามือสัมผัสผิวตัวเองบังรู้สึกจังได้บอคมจริงเลยเค่ะรู้สึกรู้มาติดคนติดผิวบอ,บอลกลมกลืนเลยบอบลองเทียบสองแค่นบึงว้ารู้สึจกจังได้ค่ะ น้องคิดว่าถ้าค่ายนี่โคตรโคตรจะเป็นแบบกองกองใหญ่ประมาณนี้น้องคิดว่าแพงบอกรับกับ,กบน้องเบิร์นสินเอาประมาณเท่าไหร่สองเซนห้าสองเซนห้าน้องว่าสองเซนห้าเนาะเดี๋ยวมาเบิร์นกันว่าราคาเท่าไหร่ทุกคนเนาะเพราะว่าอย่างบด้วางค่ายเธอ,ดอได้ก็มีตัวเทสตนี่อ่ะให้น้องเลย<อ>แล้วก็เดี๋ยวแล้วก็จะมีสักับให้น้องพร้อมสักับตัวนี้จะเป็นตัวนี้จะเป็นโคตใหญ่ตัวนี้ เราสามารถเข้าไปเบิร์ใดยู่เพจอันเขียนว่า m k e a เ Band จะเป็นสครับขนตัวนี้เด้อจะเป็นตัวน้อยตัวเทป้องไปลองใส่เบอร์ท้าใส่คับเสียงติดต่อสอบรามได้เดอจะเป็นคน้นยัสุดเลยอัดแน่นไอ้น้องผู้นี้เด้อมาเออจะให้น้องใ้ลองใส่คือกันให้ให้เบิงแค่ทีวันนึงก่อนวะทุกคนกางแข,ขงกางแขงหร บอกมันโมดิคอนเลยโมดิคอนมันจะโบนี่เอเนืน้อหนาทุกคนแล้วมันจะห้อมเนื้อสีทุกคนเนาะแห้งแซงแหงข้าวได้น้องตัวนี้หนาบลมันขิมโบกเดอร์บลมันบีบีบลมันขิมโบแห้งแซงแหงข้าวเลยตัวนี้โอเคมาน้องผู้นี้อยากลองบลอ,อยากแต่น้องผู้นี้คนผิวขาวเทุกคนผิวขาวมามามาลองกันว่าผิวขาวจังสีที่ไซร์แล้วมันชิแหง้งข้าวขึ้นอีกบล์รู้ซ้ำกับต่อสั่งเกีได้เลยว่าน้องค,น,คน,น,นจะมีคนไล่ทุกคนนี่จะมีคนไล่เนาะลองเบิรงเนาะว่าคนคนไล่จตงซีนี้จะเป็นังไ โอเคโอเคอะน้องลองสัมผัสโดยมือตัวเองเบิ่งเมื่อกี้เลยสัมผัสน้องเพราะว่าน้องขาเคลืองอาขมจริงเดี๋ยวห้ามตัวไผ่ทางนั้นเออบุตรเออบุตรเอาไปเลยที่จริงอะ้าหาสำเนียทจริงได้ส้งแคบพุเน้แต่ว่าเส้นใดน้องใส่แค่ยาวแล้วทุกคนเนาะลองเบิ่งอะลองลองทาลองทาไปแล้วก็วาไปนึ่เบิ่งว่าผู้สึกจังได้นุ่มนุ่มแล้วก็จะได้อีกหอมหอมเออจังได้อีกวันนี้ามรู้สึกว่าทาแล้ว ฟินกับพิวตัวเองบอแมนรู้สึกย็นเย็นมากเพราะว่าควรู้สึกน้องจะได้รู้สึกว่าหอมแล้วก็เย็นแล้วก็เข้าผิวแล้วก็นุ่มมันบอกเมนเนื้อมันนุ่มหน่ามันบอกมนเคียร์ก็สบายเลยสบายเพราะว่าพอเคียร์ไปล้บอลบริติดมือได้ทุกคนมันทานแล้วมันมนบอกนี่ทุกคนทานไหมแล้วทุกคนเลือกมัมันบอติดเลยวะมันจะยูนี่มนบอกมันจะบป็ยูนี่นหอเมนปกติมันจะเป็นคาร์บมนบอกนี่ทุกคนอฮ้ยเป็นไงอ่ะลองรู้สึกก็เริ่มแห้งกันบอ นี่ทุกคนล้วลองลองลองเบิางซ่องแค่เบิางบะนิงคณะน,นองเป็นคนผิวข้าวอยู่แล้วทุกคนเบิ็งคมแตกต่างว้าข้าวโก้เอ้ยที่จริงนองเป็นคนขาวเลยเห็นบอก <c oughs> แต่งโวแห่งไสแห่งข้าวทุกคนไสไปมันจะข้าวจนเห็นชั้นเลือไปแหละแต่โบบางเลยทุกคนไสมันจะแปลว่าผิวโบว์แมนว่าจะบางเพราะตัวนี้มันจะไสมันข้าวมันโบว์แมนขิดแปลว่าอ่าอย่างก่อนเออใสวิตามินวิตามินซีพวกที่แบบแทงแสงข้าวมาทานได้ทุกมือเลยใช้ได้เรื่อยๆเลยอันนี้ให้น้องเด้อเด้อล้างออกเนาะ ถ้ามันล้างอ้มอมมันก็อ้อมแบบอ้อมปกติทำไมแนอย่างขาวมันขาวบ้มันเป็นผนะิวเห่านะน้องว่าทราบที่ไปทุกคนจนได้ลองถ้ามีน้ำอยากให้ทดลองให้เบิง่งโอเอ๋ยให้ใส่สครับน้ำแต่สุาดาเขาบ่มีน้ำอยู่นี่เบิร์ไข่ไมอได้เบิร์ไข่ไมอได้ทุกคนลูกค้าใจมัเบิร์ไข่เลยได้ใบใบนี้ใบใบนี้น้องน้องเข้าไปเบิ่งติดต่ำอย่าลืมว่าติดต่ำยูเพ็ดอันแบนเอ็มเคียร์แบนโดยพอน้องเดี๋ยวนี้สามาซื้อได้ซื้อได้แต่สครับ ตัวตู่ค่ายให้มันมีแต่สครับตัวน,นี้ตาตัวโลซ่านั่นนวิวายนี่แหละนี่ให้เดินเต้ป็นสครับทุกคนเดวลองใส่เนอะน้องได้เป็นคนแค่ไหนแขคงเดี่ยวกับสวาารรณเขตขอบใจน้องๆทุกคนที่ว่าให้เทสให้ลองเบอร์แล้วกัได้บอกความรู้สึกแล้วทุกคนเนอะอันนีูุ้ตัวเอติพุทโธพุตัวเลยพุตัว,ตวดี เอ้ยโดยโดยขอบใจเด้อฝากทุกคนรุ่นนู้นในเด้อรักท้าเบาเบาทุกคนถ้าพูดอด้ยังเป็นตัวแทนตัวย่งกะถ้าติดตามไปก่อนเดี๋ยเปิดค่ายทุกคนด้ลองไ่ก่อนจึงสีหับตัวแทนเนาะขอบใจองน้องเด้อบ๊ายบายคอยมันมวนเด้อกับบุญสมเหตอเด้อบ๊ายบายนี่ทุกคนนี่แหละก็เป็นการเทที่แบบผู้สึกดีอ่ะนี่เป็นคนแรกเนาะกลุ่มแรกขนาดที่แบบย่างมาแล้วไม่กินเมีวัสดิพาทุกคนในย่างเมืวอวด์เพราะว่ามีจักทายเรียวๆออกไปเลยทุกคนเนาะเพราะว่า ถ้าพัติตาเมย์มา่ก่อนน่าจะฮูพอเมย์เป็นยูทูบ